TalentSphere เอช อาร์ Solution Mart กำลังจะเปิดให้ช็อปเรื่อง People Solution แบบจัดเต็ม มาดูกันว่าในมาร์ทคุณจะได้ช็อปอะไรบ้าง เริ่มที่ Recruitment Intelligence คัดคนเก่งให้เร็วขึ้นและแม่นยำขึ้น ด้วยระบบกรอง Resume และ Pre-Screen อัตโนมัติ ต่อด้วย In-Depth Capability Assessment ที่ประเมินเชิงลึกอย่างมืออาชีพ พร้อมพัฒนาต่อในระดับบุคคลอย่างง่ายดาย และเสริมพลังองค์กรด้วย Advanced Talent Management ที่ไม่ใช่แค่ประเมิน แต่ยกระดับ Culture การทำงาน เสริม Coaching Capability ให้เกิดผลลัพธ์ที่แท้จริง นอกจากนี้ยังมี Consulting Solution ที่คุณจะได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจาก Pragma and Will Group โดยตรง ภายในบูธยังมีกิจกรรมอีกเพียบ เล่น quiz ดูว่าคุณเป็น Transformation Type ไหน ทดลอง เอ ไอ Agent ตัวใหม่ จิบ Slurpee เย็นๆ เพิ่มพลัง และลุ้นสิทธิ์ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา TalentSphere เอช อาร์ Solution Mart คือประสบการณ์ใหม่ในงาน HR Tech ที่คุณห้ามพลาด เพราะเราเป็น one stop people solution พร้อมให้คุณได้ลองช็อป ลองเล่น ลองชิม ครบ จบในที่เดียว พบกันที่บูธ TalentSphere เอส ศูนย์ หนึ่ง ในงาน Thailand HR Tech สองพันยี่สิบห้า นี้